นำแต่ให้พระวจนะของพระเจ้านำนะครับดังนั้นคุณไม่มีอดีตเหลืออีกนะครับและเมื่อสักครู่เราได้อ่านจากอิสยาห์ไปก็คือเมื่อพระเจ้าลบล้างบาปพระองค์ก็จะไม่จดจำและในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าก็เช่นเดียวกัน ถ้าท่านสารภาพบาป พระเจ้า รับประกันด้วยความสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมของพระองค์พระองค์จะทำสองสิ่งให้กับคุณ พระองค์จะทรงยกบาปให้ ยังไม่จบนะครับ พระองค์จะชำระคุณให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ถ้าคุณพ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นคุณก็ชอบธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอเมน นี่คือสาเหตุที่มารไม่ต้องการให้คุณไปสารภาพบาป ที่คือสาเหตุที่มารต้องการให้คุณเก็บเอาไว้กับตัวคุณเอง แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณวางใจ ในพระองค์วางใจในความสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมของพระองค์ วางใจสองสิ่งเราได้รับสองสิ่ง วางใจในความสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมเราได้รับการยกบาปและการชำระ และเมื่อเราได้รับการชำระแล้วเราไม่ต้องไปนึกถึงอีก พระเจ้าไม่นึกถึงเราก็ไม่ต้องนึกถึงอย่าลืมนะครับนี่คือคำอธิษฐานของผู้เชื่อในพันธสัญญาเดิมขออย่านึกถึง แต่สำหรับพวกเราที่บังเกิดใหม่ในพันธสัญญาใหม่แล้วพระเจ้าตรัสว่าเราไม่นึกแล้ว <laughs> เราไม่จดจำแล้ว แล้วเจ้าก็ไม่ต้องจดจำเช่นเดียวกัน อย่าไปรื้อฟื้น หลายคนมีความเข้าใจว่าเพราะทุกวันนี้ ฉันไม่ไปไหนเลยกับพระเจ้าฉันยังไม่เติบโตฉันยังไปไม่ถึงไหนฉันยังไม่เติบโตเหมือนคนอื่นสงสัยเป็นเพราะบาปในอดีตดังนั้นก็ต้องย้อนกลับไปรื้อฟื้นว่าสามขวบทำอะไรมาบ้าง สี่ขวบทำอะไรมาบ้าง แล้วก็อธิษฐานอธิษฐานเสียเวลาอยู่นั่นแหละ เราเห็นแบบแผนนี้เกิดขึ้นในหนังสือกิจการไหม อัครทูตเปาโลไหมเหตุฉะนั้นได้ได้กล่าวไว้หรือเปล่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นจะต้อง ยังสร้างไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่ถูกสร้างใหม่ ต้องคอยสารภาพบาปเรื่อยไปย้อนกลับไปในอดีตไม่ วินาทีที่คุณอยู่ในพระคริสต์คือวินาทีที่คุณถูกสร้างใหม่วิญญาณเก่าได้ตายไปแล้วถูกฝังไปแล้วอย่าไปขุดมันขึ้นมา บอกคนข้างๆนะครับอย่าไปขุดมันขึ้นมา ปล่อยมันนอนอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วเริ่มต้นกับชีวิตใหม่เอเมนเดินด้วยชีวิตใหม่ คุณไม่ได้ถูกสร้างแบบที่ค่อยๆพัฒนาเอายกยกยกเอาเอา เอาศพขึ้นมา เดี๋ยวฉันจะค่อยๆใส่ชีวิตเข้าไปทีละนิดใส่ชีวิตเข้าไปทีละนิดแล้วทำให้มันค่อยๆแข็งแรงขึ้นทีละนิด นั่นไม่ใช่เป็นภาพของการบังเกิดใหม่ การบังเกิดใหม่คือตายแล้วจากบาปแล้วถูกสร้างขึ้นใหม่ ไม่ใช่จากวัสดุเดิมที่ตายลงไป คุณถูกสร้างใหม่จากวัสดุของพระเจ้า คุณถูกสร้างใหม่ด้วยความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของพระองค์ เป็นตัวตนใหม่ที่ไม่มีอดีต ถ้างั้นก็มีไม่มีความจำเป็นที่คุณต้องไปขุดศพนั้นขึ้นมาเอเมน แต่เมื่อคุณดำเนินชีวิตใหม่แล้วเราอยู่ในโลกที่มี มาร คอยที่จะล่อลวงให้เราทำบาป เราเปิดโทรทัศน์มันก็มีการล่อลวงเต็มไปหมด บางครั้งเราอาจจะพลาดไปบ้าง แต่อย่างไรก็ดีขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์พร้อมที่จะอภัยและชำระ และพี่น้องเมื่อเราสารภาพบาปกับพระองค์แล้ว อย่าตามความรู้สึกความรู้สึกอย่าบอกว่าพระองค์ไม่ให้อภัยเพราะอะไรความรู้สึกของเราเนี่ยมันมาจากการเก็บข้อมูลตั้งแต่เราเกิด เราเคยขอโทษคนแล้วเขาไม่ให้อภัยง่ายๆคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่าบางคนยิ่งหนักใหญ่เราไปขอโทษเขาบอกว่าอย่าคิดว่าฉันจะยกโทษให้ ดังนั้นตรงนี้คือความเคยชินของเราแล้วพอเราไปเจอพระเจ้าเราคิดว่าพระองค์เป็นแบบคนเหล่านั้นแหละ แต่พระเจ้าของเราบอกว่ารับประกันด้วยความสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมเรายกบาปให้เราก็ชำระ ถามว่าเมื่อพระเจ้าชำระแล้วพระองค์จะคิดถึงมันอีกไหม เมื่อพระเจ้าลบล้างพระองค์ไม่จดจำ และพระองค์ต้องการให้คุณไม่จดจำ เช่นเดียวกัน คุณเคยไหมครับ ออกไปข้างนอกอากาศร้อน จากนั้นกลิ่นตัวก็เริ่มออก พอกลิ่นตัวเริ่มออกมันจะออกแถวรักแร้ เยอะเป็นพิเศษคุณเดินไปไหนใครๆก็เอานิ้วอุดจมูก พอมันอุดกันมากขึ้นคุณเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันมาจากตัวคุณ คุณเลยลองเอามือเข้าไปดม พี่เหม็นว่ะ แต่คุณก็ยังไม่แน่ใจคุณก็เลยเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปข้างใน ปาดออกมาดม ถามว่าคุณอยากเข้าใกล้ใครไหม คุณ น้องโอ๊ตครับ เจอสาวในสภาพที่ตัวเองเป็นอย่างนั้นอยากเข้าไปจีบเขาไหม ถ้าเจอคนที่เคยจีบไว้แล้วแต่ยังไม่ติดแล้วเขาเดินขึ้นมาเขาเดินมาเจอเราทำยังไงครับ ถ้าเราอยู่ในรถไฟฟ้าพอเขาเดินมาเรารีบออกเลยไปขึ้นอีกขบวนหนึ่ง เพราะเราไม่อยากให้เขาเจอเราในสภาพแบบนั้น รู้ไหมว่าสภาพของคนที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำบาปและยังไม่สารภาพบาปมันเป็นยังไง และยิ่งกว่านั้นคือคนที่สารภาพแล้วแล้วไม่เชื่อในความสัตย์ซื่อไม่เชื่อในความเที่ยงธรรมของพระเจ้าไม่เชื่อว่าพระองค์ยกโทษให้ไม่เชื่อว่าพระองค์ชำระแล้วเขาจะอยู่ในสภาพนั้นแหละเขาจะหลอน เขาจะหลอนว่าเขายังสกปรกอยู่ แต่เมื่อน้องโอ๊ตกลับบ้าน อาบน้ำอย่างสะอาด ถามว่าหลังจากอาบน้ำแล้วฟอกสบู่เต็มที่แล้ว เวลามานั่งอยู่ที่เตียงเปิดแอร์เย็นๆนั่งคิดนั่งกังวลอย่างไหมเกี่ยวกับเรื่อง ตัวเองสกปรก ไม่ พอเรารู้สึกเราสะอาดแล้วเราก็เข้านอน เราก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้เราลืมไปหมดว่าก่อนหน้านี้เราสกปรกมาขนาดไหน เราต้องกังวลอีกไหมว่าตอนนี้ฉันสกปรกมากเลย คุณอาบน้ำแล้วนั่นคือจบคุณกังวลเท่าที่ก่อนคุณจะได้อาบน้ำนั่นแหละ เช่นเดียวกันเมื่อเราทำผิดมา ในฝ่ายวิญญาณเรารู้สึกแบบนั้นแต่เมื่อคุณเข้ามาสารภาพกับพระองค์แล้วจงเชื่อว่าการชำระโดยพระโลหิตนั้นทำให้คุณสะอาดอย่างแท้จริง แล้วเมื่อคุณได้รับแล้วคุณก็พร้อมที่จะไม่ทำบาปอีกต่อไป สังเกตนะครับหลายคนเข้าใจผิด ตามอคติที่ตัวเองมีโอ้ถ้าอย่างนี้มันง่ายง่ายนิดเดียวแบบนี้คริสเตียนก็ไปสารภาพแล้วก็ทำบาปต่อไม่ ในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อหนึ่งยอห์นบอกข้าพเจ้าเขียนมาบอกแบบนี้เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่ ทำบาป ไม่ว่าคุณสกปรกอะไรมาก่อนที่คุณจะอาบน้ำ คุณอาจจะพร้อมจะสกปรกได้มากขึ้น ท่ามกลางตัวที่สกปรกแบบนั้นเมื่อน้องโอ๊ตกลับเข้ามาในบ้านพ่อบอกว่า ช่วยล้างส้วมหน่อย น้องโอ๊ตไม่คิดอะไรมาก พร้อมล้างส้วมเพราะตัวมันสกปรกอยู่แล้วพร้อมจะทำสิ่งสกปรกเพราะมันสกปรกอยู่แล้วมันไม่สกปรกไปกว่านี้แล้ว พ่อบอกว่าให้ไปล้างท่อก็ล้าง พ่อบอกให้ล้างรถก็ล้างพ่อบอกให้ทำอะไร ให้ไปคลุกโคลนยังคลุกเลย เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเหลืออยู่แล้ว นี่คือสภาพของคนที่คิดว่าตัวเองยัง สกปรกอยู่ คุณพร้อมที่จะทำบาป แต่ทำไมผู้ยอห์นถึงได้เขียนแบบนี้เพราะยอห์นรู้ว่าเมื่อคุณรู้ว่าพระเจ้าชำระคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณสละสะอาดแล้ว คุณจะไม่ไปคลุกกับบาปอีกต่อไป ขอบคุณพระเจ้าสำหรับหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้า ไม่ใช่เป็น ใบอนุญาตให้เราทำบาปพี่น้องมีที่ไหนใบอนุญาตให้เราทำบาป ทุกวันนี้คนทำบาปใช้ใบอนุญาตไหม ไม่ได้ใช้มันทำอยู่แล้วเอเมนแต่นี่คือ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เชื่อที่จะกลับมาเดินอย่างสะอาดกับพระเจ้าต่อไป เอเมนดังนั้นเมื่อพระเจ้าไม่จดจำพระเจ้าก็ต้องการให้คุณไม่ จดจำความบาปในอดีตของตัวเองเช่นเดียวกัน ฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสามอัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง นั่นทำยังไงครับ คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า บอกคนข้างๆนะครับลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย แล้วโน้มตัว ออกไปหาสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า พระเจ้าเรียกให้เราเดินไปข้างหน้าไม่ได้ถอยหลัง เอเมน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าในขณะที่คุณเดินไปข้างหน้าแล้ว คุณหันไปข้างหลังอยู่ตลอดเวลาคุณจะสะดุดแล้วคุณก็จะล้มนี่คือสภาพของชีวิตคริสเตียนมากมาย เรามัวแต่มองย้อนไปในอดีต พระเจ้าใช้คนอย่างฉันไม่ได้ ฉันมันเลวเกินกว่าที่พระเจ้าจะใช้ได้บาปของฉันมันชำระเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดคุณกำลังดูถูก พระโลหิตของพระเยซูคริสต์อยู่ ทุกวันนี้เขาแข่งเขาแข่งกันเรื่องอะไรครับ ในวงการผงซักฟอก ขาวสะอาดยี่ห้อไหนสะอาดกว่ากันคนไหนที่ใช้แล้วมันได้ผลก็จะดูถูกยี่ห้ออื่นแล้วยกยี่ห้อของตัวเองขึ้นมาสุดยอดยี่ห้อนี้รู้ไหมหลายคนเนี่ยมีความเชื่อในผงซักฟอกมากกว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ เวลามีปากกาเสร็จนี่เธอเป็นโฆษณาให้เขาเสร็จเลยนะรอยปากกาเนี่ยเธอหันมาใช้ยี่ห้อของฉันเนี่ยรับรองรอยปากกาหายหมด เราประกาศเราประกาศเรื่องผงซักฟอกเนี่ยไม่อายไม่กลัวไม่มีไม่กลัวการข่มเหงพอจะพูดเรื่องพระเยซูไม่เอาเดี๋ยวเขาข่มเหง เราเชื่อในฤทธิ์ผงซักฟอกมากกว่าเชื่อในฤทธิ์ของพระโลหิต แล้วเวลาเราได้รับการ